ถ้าพูดถึงในเรื่องของการสุ่มกาชาแล้วเนี่ยก็คงจะมีเกมไหนไปไม่ได้นะครับที่กำลังฮอตฮิตติดกระแสอยู่ในตอนนี้ก็คือเกม Black Clover Mobile นั่นเองนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะทางด้านของตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เราเล่นในสิ้นเดือนนี้แล้วใช่ไหมแต่ว่าก็ยังมีในส่วนของ tier list หลายเจ้าหลายสำนักอีกเหมือนกันนะครับที่แบบว่าให้เราเปิดหาตัวละครตัวนั้นเปิดหาตัวละครตัวนี้นะทางด้านของ NICE EZ GAMING เนี่ยก็เลยหยิบยกตัวละครมาบางส่วนนะครับที่เป็นตัวทีมสีฟ้าใช่ไหมเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะชอบทีมสีนี้กันว่าตัวไหนเนี่ยเป็นตัวโนหนึ่งที่เราควรเปิดหามากที่สุดนะครับก่อนไปชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ Black Clover Mobile กับทางร้าน Easy Card เนี่ยอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ อย่างแรกเลยเนี่ยตอนที่เราเข้าเกมมาแล้วเล่นไปได้สักพักหนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่พูดถึงในเรื่องของตั๋วกาชาที่เขาแจกมาให้ฟรีๆแล้วเราไปสุ่มเล่นกันนะในจุดนั้นเนี่ยมันไม่ได้การันตีตัวระดับ SSR ให้เราไงไอ้ที่ผมจะพูดอยู่เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยเล่น quest ไปได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็มีตู้ที่มันการันตี 20 ครั้งแล้วออกตัวระดับ SSR แทบจะทุก roll เลยอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยผมจะโฟกัสไปที่ตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันเป็นตัวละครระดับ SR ที่เราหาได้ในช่วงแรกแล้วก็บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเลือกตรงนี้ผิดเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะเหนื่อยแน่นอนครับเพราะว่าเราจะช้าคนอื่นเขาทำ quest เสร็จแล้วไอ้ตรงนี้เรายังทำไม่ผ่านเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าขาดตัวนั้นตัวนี้ไปเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำในส่วนของ 3-4 ตัวละครก็แล้วกันนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับทีมสีฟ้าเพราะว่าในช่วง patch แรกเนี่ยทีมสีฟ้าเนี่ยจะมาโนหนึ่งเลยแต่ผมจะไม่พูดในเรื่องของ patch อื่นนะครับผมเพราะว่า patch อื่นเนี่ยมันยังอีกสักพักหนึ่งผมก็ยังไม่โฟกัสตรงนั้นละกันให้เรามาดูกันที่จุดแรกก่อนมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะผมขอเริ่มที่วิลเลียมก่อนก็แล้วกันวิลเลียมเนี่ยหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองนะครับตัวนี้เนี่ยมันคือตัวสีฟ้าที่เป็นสาย support น่าจะเป็นโนหนึ่งของ patch แรกๆเลยก็ว่าได้นะครับของสาย support นะถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่มี support อยู่ในทีมเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็อาจจะช่วยเราได้ในช่วงระยะเวลาที่ฝั่งศัตรูเนี่ย เขาทำ damage แรงนะครับแล้วเราต้องการที่จะปิด turn ได้ไวเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น sup ในเรื่องของ damage แล้วก็มันจะมี skill ที่ติด transform ด้วยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยเสียการโจมตีใน turn นั้นไปเลยก็คือมันจะไม่สามารถโจมตีเราได้อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามันจะมีโอกาสอยู่ประมาณ 40% นะเพราะว่า skill แรกของตัววิลเลียมเนี่ยมันไม่ใช่การโจมตีหมู่นะแน่นอนครับมันมีโอกาส 40% ที่จะติดด้วยซึ่งถ้าติดตัวเดียว 40% เนี่ยผมมองว่ามันก็ยังดูลำบากอยู่ดีเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่ skill หมู่แล้วยังมีโอกาส 40% ในการติด transform ด้วยเนี่ยอันเนี้ยเหนื่อยแน่นอนครับเพราะ skill แรกเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากติด transform อย่างเดียว ส่วน skill ที่2เนี่ยจะเป็น skill buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมใช่ไหมเมื่อกดใช้แล้วเนี่ยจะเพิ่ม damage ATK ให้อยู่ที่ประมาณ 14% แล้วก็จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นให้ด้วย 65% นะครับ ส่วนอีกหนึ่ง buff ที่วิลเลียมจะให้เนี่ยมันมีโอกาสติดอยู่ที่ประมาณ 60% นะ จะเพิ่มความคล่องตัวให้กับเรานะครับ อันนี้ก็ถามว่าดีไหม มันก็จะมีในเรื่องของเพิ่มความเร็วให้ แล้วก็เพิ่ม ATK ให้แรงขึ้น ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการทำ damage ได้แรงขึ้นในกรณีที่เราจะปิด turn บอสนะครับ หรือว่าตีฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ย การที่เอาวิลเลียมเนี่ยมา buff skill 2ให้เป็น turn แรกเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้เร็วขึ้น แล้วก็มีค่าความเร็วที่สูงด้วย อันเนี้ยเหมาะเลยนะครับสำหรับการใช้ skill นะ ถ้าจะเล่นแบบ combo เนี่ยวิลเลียมก็ใช้ skill 2นำไปก่อนอย่างนี้ก็ได้อยู่ ส่วน skill สุดท้ายเนี่ยก็จะ buff ช่วยทีมด้วยเหมือนกันนะครับ จะได้รับในเรื่องของความเสียหายเนี่ยลดลงเป็นเวลา 2 turn นะ อยู่ที่ประมาณ 34%นะมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ตัวละครในทีมของเราเนี่ยที่มี damage มากที่สุดเนี่ยทำการโต้กลับได้ด้วยนะครับผม โดยที่ไม่ต้องรอ turn ของตัวเองนะ ก็จะหลักๆจะมีประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ที่มันตึงๆ ก็จะมีในส่วนของ skill 2นั่นแหละ แต่ว่า skill แรกเนี่ย อันเนี้ยมันคือดวงครับ 40% ผมมองว่ามันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ถ้า 50-60 อย่างเงี้ยโอเคยังพอรับได้อยู่ ผมมองว่าวิลเลียมเนี่ยน่าจะเหมาะกับระดับที่ 3 มากกว่านะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเลือกวิลเลียมในการเล่นนะ ลองคิดดูดีแล้วกันนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับ ยามิร่างโค้ดก็คือร่างที่มันใส่ชุดคล้ายๆ แบบชุดกีฬานั่นแหละครับ อันเนี้ย ผมยกให้เป็นเบอร์ 2 แล้วกันนะ เพราะว่าในตู้ gateway เนี่ยผมมั่นใจได้เลยอย่างหนึ่งคือมันเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดได้ในวันแรกอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวที่เป็น limited นะ อันนี้คือถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ไปสุ่มเจอเองนะ ในตามตู้นะครับ ก็คือแบบใช้ของฟรีในการเปิด ใช้กุญแจเปิดอะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็อาจจะต้องรอเวลาหน่อย เพราะว่ามันจะมีบาง quest ที่แบบว่าต้องเคลียร์ object ประจำวันให้ครบอะไรประมาณนั้นนะมันถึงจะปลดล็อก quest ไปได้นะครับ ในส่วนของยามิร่างโค้ดตรงนี้นะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับมันมากที่สุดนะ ก็คงจะเป็น PVP ครับ คนที่เล่นสาย PVP เนี่ยจะเลือกตัวยามิร่างนี้แน่นอนนะครับในการทำ damage นะ อันนี้ก็แล้วแต่ละกันว่าเราเนี่ยจะเลือกเล่นประมาณไหน ถ้าเป็นในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องโฟกัส PVP ก็ได้นะครับในวัน 2 วันแรกนะ แต่อย่างว่าแหละวัน 2 วันแรกมันก็ยังไม่ได้ใช่ไหมล่ะสำหรับคนที่เป็นสายฟรีอะเนาะมันก็คงจะแบบ 3-4 วันผ่านไปแล้วตู้ gateway ถึงจะปลดล็อกได้ในถึงตอนนั้นก็คงได้ใช้ยามิตรงนี้แล้วแหละ ถ้างั้นเนี่ยเราจะมาดูในส่วนของ skill นะ skill 2เนี่ยมันจะทำการบล็อกในเรื่องของเลือดศัตรูนะไม่ให้ฟื้นฟูเลือดได้เป็นเวลา1 turn นะครับถ้าโดนเข้าไปแล้ว แต่วิธีก้าทางตัวยามิร่างเนี้ยมันก็สามารถทำได้อยู่เหมือนกัน มันใช้เวลา1 turn ในการบล็อกเลือดใช่ไหมถ้าเราจบตัวมอนหรือว่าตัวฝั่งตรงข้ามได้ไวนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีตัวแท้งล้วนหมดเลย แล้วก็มีตัว debuff ด้วยเนี่ยอันเนี้ยมันไม่มีการ heal เกิดขึ้นไง เราก็ไม่สามารถที่จะรีเลือดได้ใช่ไหมล่ะ ต่อให้เขาบล็อกไปอ่ะเลือดเราก็ไม่เด้งขึ้นอยู่ดีครับ การบล็อกเลือดเนี่ยมันเหมาะสมสำหรับคนที่ใช้มิโมซ่ามากกว่า ถ้าฝั่งศัตรูมีมิโมซ่านะ กด heal เลือดเรื่อยๆเนี่ย โอ้โห ยามิสบายเลยครับ มา skill 2ใส่แล้วมัน AOE ด้วยไง มันโดนทุกคนเลยมันก็บล็อกยาวเลยทีนี้ แต่ที่น่าสนใจสำหรับ PVP เลยนะครับ ตัวยามิร่างนี้เนี่ย เด่นๆเลยเนี่ย มันก็จะมี skill ulti นะ เพราะว่า ulti เนี่ยมันจะมีในส่วนของการติดใบด้วย อันเนี้ยน่าสนใจครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นแบบ PVP เด่นๆเลยจริงๆเนี่ย ควรที่จะมียามิร่างนี้เข้าทีมเลยนะ แต่สำหรับผมอะผมไม่ได้โฟกัส PVP อยู่แล้วนะครับ จะเน้น PVE เป็นหลักอยู่แล้วก็เลยอาจจะไม่ได้เล่นตัวนี้นะ และตัวต่อไปที่น่าสนใจก็คือโลตัสนั่นเองนะครับ นี่แหละครับคือตัวที่ควรรีหามากที่สุดสำหรับคลิปนี้เลย ที่ผมหยิบยกมาให้ในช่วงเวลานี้ก็เพราะว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูคลิปไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหยิบยกตัวนี้มาเป็นตัวแรกเนี่ยน่าจะจบคลิปแค่ตรงนั้นแหละทำไมมาถึงเป็นตัวที่ควรรีหามากที่สุดนะครับ เป็นตัวแรกๆของตอนที่เราเล่นเกมเลยนะ คือตัวเนี้ยเป็นสาย debuff เท่านั้นเลยครับ คือ debuff เนี่ยมันจะให้อารมณ์เหมือนประมาณว่า สาด skill ใส่เข้าไป แล้วทำการติด debuff นู่นนั่นนี่ ในส่วนของโลตัสนะครับ ความสามารถเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ผมหยิบยกมาให้ในส่วนของ skill 2 ก่อนแล้วกัน ตอนเริ่มแรกเริ่ม turn มาเนี่ย เราจะใช้ skill ulti ก่อนเลยก็ได้นะครับ แต่อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่า ulti เนี่ยมันจะมีการ remove all buff ก็คือมันจะเอาตัว buff ที่อยู่ในฝั่งศัตรูเนี่ยออกนะครับ ถ้าเกิดเราไปใช้ ulti ใน turn แรกเลย สมมุติว่าเราแม่งโหดจัดเลยนะ มีค่า SPD เนี่ยคือค่าความเร็วเนี่ยเยอะเป็นอันดับหนึ่งของใน turn นั้นอะแล้วเราไปกด ulti สาดใส่เข้าไปก่อนเลย บางด่านหรือว่าบางทีมเนี่ย buff เขายังไม่ทันได้เริ่มใช้เลย เราไปรีมูฟทิ้งซะแล้วอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้เสียในเรื่องของ skill เนี้ยไปนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีบอกนะว่าจะใช้ได้กี่ turn แค่มีโอกาสอยู่ประมาณ 50%นะครับที่จะเอาตัว buff ฝั่งศัตรูเนี่ยออกแค่นั้นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีตัวที่เราได้ buff ตั้งแต่ turn แรก ๆ แบบพอเข้าสู่ turn ปุ๊บ แล้ว buff มันเด้งเลยอย่างเงี้ยอันนี้ทำได้อยู่ แล้วก็จะมีในส่วนของโดน damage แรงขึ้นด้วยอีกประมาณ 50%นะ อันนี้คือโดนเลยนะครับ2 turn ไม่ใช่ว่าติด 50%มีโอกาส 40-30 อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ ก็คือตัว debuff ตัวนี้จะโดนเลย 50%นะครับ ถือว่าแรงมากๆ ถ้าเรามีตัว damage ที่แรงอยู่แล้ว ผนวกกับ skill นี้เข้าไปนะครับของตัวโลตัสเนี่ย ก็จะทำ damage แรงขึ้นไปอีกนะครับผม ยังมีในส่วนของลดค่าความเร็วให้อีก 55%นะครับ ประมาณ 2 turn ด้วยกัน แต่อันเนี้ยมันมีโอกาสติด ซึ่งเอาจริงแล้วถามว่ามันช่วยเยอะไหมเหรอสำหรับผมผมมองว่าเยอะนะ ถ้าเกิดว่าค่าความเร็วผมเยอะกว่าเนี่ย ผมสามารถใส่ turn ต่อได้เลย หรืออย่าง skill แรกเงี้ยที่เป็น skill หมู่นะครับ ก็จะสามารถลดการเคลื่อนไหวของศัตรูลงได้ แต่ว่ามันก็มีโอกาสอีก 50%ซึ่งโอกาส 50%สำหรับผมผมมองว่าครึ่งต่อครึ่งนะ ถ้าติดก็คือติด ถ้าไม่ติดก็คือไม่ติดไปเลย ตัวนี้แหละเหมาะสำหรับการรีหาเลยครับ เพราะว่ามันมีในส่วนของ debuff เยอะ ถ้าถามว่า damage ที่ทำได้เนี่ยแรงไหมก็ถือว่าแรงอยู่ อันนี้ยังไม่รวมในเรื่องของ skill ประสานนะ คือ skill ประสานที่รวมกับตัวมาร์ทนะครับ ถ้าใครมีมาร์ทคู่กับโลตัสเนี่ยถือว่าโหดพอๆกันเลยครับผม เพราะว่าถ้ามีตัวมาร์ทด้วยแล้วเป็น skill ประสานนะครับ ก็จะสามารถลดค่า SPD ลงได้ถึง 55%อันเนี้ย2 turn ด้วยกัน โดยที่จะติด 100%เลยนะครับ หลังจากที่ใช้ skill LE แล้วก็เป็น skill ประสานกันด้วยนะ มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมาร์ชเอาตรงๆแล้วเป็นตัวละครสายแท้งที่คิดว่าน่าจะตึงเอาเรื่องสุดๆแล้วนะครับสำหรับทีมสีฟ้าคงจะไม่มีตัวไหนที่แทนได้แล้วอ่ะคือถ้าถามผมนะตัวระดับ SR ที่เป็นสีฟ้าเนี่ย มันมีตึงๆไหมก็พอเล่นได้แหละ แต่ว่า มาร์ทสุดกว่านะครับผม อย่างเช่น skill ที่1เนี่ยมีติดโยยุใช่ไหมแต่ว่ามันมีโอกาสอยู่ประมาณ 60%นะ พอติดโยยุปุ๊บก็จะโดนไปเลย1 turn ด้วยกัน เอาที่แน่ๆแล้วกัน ถ้าเกิดเราเล่น PVP เนี่ยยังไงเราก็ไม่กด auto อยู่แล้ว เราก็ต้องแบบ กด skill นี้ใส่คนนี้ใส่คนนั้นอะไรประมาณนั้นครับ เพื่อปรับเปลี่ยน tactic ของตัวเอง และไอ้ skill ของม้า skill โยยุเนี่ยก็มีผลเช่นกันครับ ถ้าเกิดคุณไปเจอพวก สมมติแล้วกันเมนโนเอลร่างชุดว่ายน้ำแบบตึงๆเลยทำ damage แรงโคตรเลย แน่นอนถ้าฝั่งเขาเนี่ยเขาคงจะเลือกทำ damage ตัวที่บางที่สุดอยู่แล้ว เราก็ยั่วยุใส่เขาไปเลยครับ โอกาส 60%เนี่ยอันเนี้ยติดง่ายกว่า 50%เยอะ บวกกับ skill ของมาร์ทที่เป็น skill ulti ด้วยนะ อันเนี้ยคือ AOE เลย ถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยทำ damage ใส่มาร์ทเนี่ยเบาลงประมาณ 34%เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมยังมีในส่วนของ 25%ด้วยที่จะขยายระยะเวลาในการติด debuff เนี่ยเยอะขึ้นประมาณ1 turn ด้วยกัน อันนี้ติดน้อยครับ แต่ว่าในส่วนของ skill ที่2เนี่ยที่น่าสนใจก็คือมันจะ stun ศัตรูได้ พอ stun ปุ๊บก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ1 turn ด้วยกัน และแถมยังลดในเรื่องของ def ลงอีกประมาณ 60%ด้วย เนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าโหดมากๆแล้วนะครับ ผมให้เป็นแบบอันดับ2ลองยามิลองโลตัสเลย ตัวเนี้ยโหดเหมาะกับการเปิดด้วยครับ ถ้าเปิดโลตัสไม่ได้หาไม่ได้จริงๆแล้ว คือมันแบบโอ้โหเสียเวลามากแล้วอะก็ไปหามาร์ทเลยครับ มันก็ถือว่า support ได้อยู่เหมือนกัน แต่แค่ประสิทธิภาพเนี่ยมันจะต่างกันนิดนึง การใช้งานจะต่างกัน อย่างตัวโลตัสเนี่ยจะใช้ debuff อย่างมาร์ทเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของแท้งไปอะไรประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ